สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว ดวงมณี นิพัทธ์สกุล รหัส 561116035 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ ค่ะ ความฝันนั้นยังคงเป็นได้แค่ความฝัน ถ้าหากเราไม่ลงมือปฏิบัตินะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะมา เล่าหรือจะมาพูดเกี่ยวกับความฝันที่ดิฉันอยากจะบอกแม่ค่ะ ในหัวข้อเขียนฝันไว้ข้างฝา ค่ะ ดิฉัน อยากจะบอกแม่ว่า คือ ความฝัน ที่ฉันอยากจะบอกแม่คือดิฉันอยากจะ เป็นครูค่ะ และดิฉันเชื่อว่าความฝันของดิฉันนะคะ ก็เป็นความฝันของแม่ของดิฉันด้วยค่ะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยมาจาก ครอบครัวที่ไม่มี ที่ฐานะไม่ค่อยดีนะคะ คือพ่อแม่ของดิฉันนะคะ คุณแม่ของดิฉันนะคะ ไม่ได้รับการศึกษาค่ะ แล้วคุณแม่ของดิฉันก็มีความฝันอยากจะศึกษาเพื่อรู้หนังสือเหมือนกับ คือแม่ของดิฉันนะคะ อยากจะ ได้รับการศึกษาเหมือนกับดิฉัน แต่คือคุณแม่ไม่มีโอกาส คุณแม่จึงได้ให้ความฝันนั้นไว้ฝากไว้ที่ดิฉันนะคะ ดิฉันเลยอยากจะบอกแม่ว่า ความฝันนั้นยังคงอีกไกล แต่ให้แม่วางใจเถอะค่ะว่าดิฉันจะต้องทำมันให้ได้ แล้วดิฉันจะนำความฝันนะมาฝากแม่ค่ะ ความฝันของดิฉันก็คือเป็นครูค่ะ คือดิฉันเนี่ยมีความฝันตั้งแต่เด็กๆ คืออยากจะเป็นครูเพื่อนำความรู้เนี่ยไป ถ่ายทอดให้กับผู้ที่ยังไม่ได้มีความรู้ คือดิฉันเนี่ยมาจาก ดิฉันเนี่ยมาจากบนดอยค่ะ บ้านของดิฉันอยู่ที่บนดอย บนดอยส่วนมากนะคะ ยังมีเด็กๆที่ขาดโอกาสเยอะเลยค่ะ คือเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยควรที่จะได้รับโอกาสในการศึกษา แต่เนื่องจากเขาเนี่ยยังอยู่ในถิ่นทุรกันดาร คือการศึกษาบางส่วนบางอย่างก็เข้าไปยังไม่ถึงค่ะ ดิฉันก็เลยมีความฝันว่าอยากจะเป็นครูเพื่อจะได้ถ่ายทอดความ จะได้นำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆในหมู่บ้านของดิฉันค่ะ แล้วก็ดิฉัน คิดว่าความฝันของเด็กๆนั้น คือทุกคนก็มีความฝันอยากจะได้รับการศึกษาเล่าเรียน ซึ่งเหมือนกับแม่ของดิฉันนะคะ แม่ของดิฉันก็เช่นกันค่ะ คือแม่ของดิฉันเนี่ยก็มีความฝันที่อยากจะได้รับการศึกษา เพื่อที่จะได้เรียนรู้ คือแม่ของดิฉันนะคะ เป็นคนที่ ไม่ได้รับการศึกษาค่ะ คือแม่ของดิฉันเนี่ยขาดโอกาสในด้านนี้ คือตอนนี้แม่ของดิฉันยัง อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แล้วก็แม่ของดิฉันก็บอกให้ดิฉัน ตั้งใจเรียนเพื่อ ความฝันของดิฉัน เพราะความฝันของดิฉันก็เหมือนกับความฝันของแม่ ดิฉันถึงวันนี้ความฝันของดิฉัน ยังดูเหมือนจะไกล แต่ดิฉัน มั่นใจว่าดิฉันจะต้องทำให้ได้ เพราะดิฉันมีแม่ แล้วก็พ่อแล้วก็ครอบครัวที่คอยให้กำลังใจ ดิฉันอยากจะบอกตรงนี้ว่าดิฉันขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้โอกาสให้ดิฉันได้มาทำความฝันของดิฉันในตรงนี้ณจุดนี้ ถ้าไม่มีท่านดิฉันก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะมาศึกษาเล่าเรียนเพื่อต่อยอดความฝันของดิฉัน ค่ะ ความฝันของดิฉันนั้น คืออยากจะเป็นครู เพื่อ จะได้นำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับหลายๆคน ที่ยังมีความฝันแต่ยังขาดโอกาส เพราะว่าโอกาสนั้น มันหลายๆคนก็ยังไม่ได้ รับโอกาสอย่าง ครบถ้วนค่ะ บางคนเขา คืออยากจะ ได้รับการศึกษาหรืออยากได้รับความรู้ แต่เขาเนี่ยขาดโอกาสในด้านนี้ ดิฉันจึงคิดว่าถ้าดิฉัน ได้ทำความฝันของดิฉันสำเร็จ คือหมายถึงดิฉันได้เป็นครูเนี่ย ดิฉันจะไม่เป็นเพียงครูในโรงเรียนเท่านั้น ดิฉันจะเป็นครูอาสาเพื่อนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆ หรือบุคคลที่ยังขาดความรู้ เพราะดิฉันรู้ดีค่ะ แล้วก็เข้าใจด้วยว่าคนที่ขาดโอกาสเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไร คือเขาก็มีความฝันเหมือนกับเรา เหมือนกับเราทุกคน ดิฉันก็มีความฝัน คือเราทุกคนก็มีความฝัน เด็กๆเหล่านั้น เราบุคคลเหล่านั้น ที่ขาดโอกาสนั้น เขาก็มีความฝันเหมือนกัน ดิฉันก็อยากจะ ต่อยอดความฝันของดิฉันให้สำเร็จ เพื่อจะนำไปต่อยอดกับบุคคลที่เขายังขาดโอกาส เพื่อเขาที่จะได้รับโอกาสในส่วนนี้ เพื่อนำไปต่อยอดความฝันของ บุคคลเหล่านี้ เพื่อความฝันของเขา แล้วก็ ความฝันของดิฉัน ถึงแม้ว่าในวันนี้มันอาจจะดูเหมือนริบหรี่ แต่ดิฉันมั่นใจ แล้วดิฉันตั้งใจไว้ว่าดิฉันจะ ทำให้ได้เพื่อคุณพ่อคุณแม่และคนข้างหลังที่ยังรอดิฉันอยู่ ดิฉัน ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และคุณครูอาจารย์ทุกท่าน ที่มีส่วนผลักดันให้ดิฉันมาถึงจุดๆนี้ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้บรรลุถึงเป้าหมาย แต่ดิฉันก็มาถึงจุดๆนี้ได้เพราะมีท่าน แล้วก็ ดิฉันก็ จะตั้งใจเรียนศึกษาแล้วเรียนให้จบ ปริญญาตรีในสาขา ครูปฐมวัย เพื่อดิฉันจะได้ไปสอบไปเป็นครู ถึงแม้ว่าดิฉันจะสอบบรรจุเป็นครูไม่ได้ แต่ดิฉันจะพยายามเป็นครูให้กับบุคคลหรือ เด็กๆที่ต้องการความรู้ที่ต้องการ ได้ที่จะได้รับโอกาสดิฉันจะ นำความรู้ที่ดิฉันได้รับถ่ายทอดให้กับบุคคลเหล่านั้น ดิฉัน ตั้งใจไว้ว่าดิฉันจะไม่เป็น ครูเพียงในโรงเรียน หรือเป็นครูในตำแหน่งเท่านั้น ดิฉันจะนำความรู้ต่างๆ ไปต่อยอดความฝันของบุคคลอื่นๆ ที่เขายังมีความฝันเหมือนดิฉันในวันนี้ค่ะ ค่ะ ความฝันของดิฉันนั้น ดิฉันอยากจะบอกแม่ว่า ให้แม่รอดิฉันอีกสักนิดนะคะ ดิฉันสัญญาว่าดิฉันจะนำความฝันนี้ นำไปฝากท่านอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าวันนี้มันอาจจะดูเหมือนไกล แต่ดิฉันมั่นใจค่ะ ว่าสักวันความฝันนั้นจะต้องกลายเป็นความจริง เพราะวันนี้ดิฉันตั้งใจมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงมันอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับ ตอนนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ ทำให้ดิฉันได้มาทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อบอกเล่าความฝันของดิฉัน ไปถึงแม่ของดิฉัน ค่ะ ดิฉันก็ขอขอบคุณท่าน แล้วขอขอบคุณคุณแม่ แล้วทุกๆท่านที่อยู่ข้างหลังที่กำลังรอดิฉัน ที่เขามีส่วนผลักดันให้ดิฉันมาถึงจุดๆนี้ได้ ดิฉันสัญญากับตัวเอง ว่าจะตั้งใจให้ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ เพื่อความฝันของดิฉัน เพื่อความฝันของแม่ และเพื่อความฝันของอีกหลายๆคนที่ยังขาดโอกาสค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ